วันนี้นะเจ้าจะปามารู้จักต้นกระดังงา ซึ่งคนต่างเมืองล้านนาของเฮาเปิ้นฮ้องว่าสะบันงาเจ้า ต้นสะบันงานี้นะเจ้า นอกจากจะปลูกไว้เพื่อให้ห่มเงา แล้วก็เพื่อความสวยงามแล้ว เปิ้นยังนิยมปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลแห่งตัวเองนะเจ้า โดยเปิ้นเชื่อว่าสะบันงาเนี้ยจะช่วยเสริมดวงให้มีชื่อเสียงโด่งดัง มีเงินมีทอง มีลาภมียศ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเจ้า แต่ว่าเวลาปลูกนะเจ้า ควรจะปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลกับบ้าน แล้วก็คนที่อยู่อาศัยตัวเจ้า ดอกสะบันงาที่เป็นต้นเป็นพุ่มใหญ่ๆนะเจ้า แต่แล้วมันเป็นไม้เลื้อยเจ้า เป็นไม้เลื้อยที่มีเปลือกหนา และเปลือกของเปิ้นก็จะหนาแล้วเป็นแกนใหญ่ขึ้นตามอายุของเปิ้น เวลาเราต้องการจะขยายพันธุ์ เราก็สามารถใช้กิ่งของเปิ้นเนี่ย ตอนกิ่งเอา หรือก็มาอั้นก็ใช้เม็ดของเปิ้นเพาะเอาเจ้า พอสวดเศษหั่นต้นมาได้เนาะ ถ้าเรามาหั่นดอกนี่ ต้นเปิ้นจะเหมือนกับต้นน้อยนานะเจ้าเนาะ เพราะว่าเปิ้นเป็นพืชในผกุลเดียวกันนะเจ้า เป็นพืชในเขตฮ้อน ซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ ฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียเจ้า เวลาเปิ้นออกดอกเปิ้นก็จะออกดอกเป็นปุ๊กเจ้า ปุ๊กละ4 ถึง 6 ดอก ดอกเปิ้นก็จะหอมหอม ก็มาอั้นเปิ้นจะไปว่าหอมเหมือนกระดังงาลนไฟจะได้ละเจ้า เมื่อเปิ้นมีกลิ่นหอมอย่างอี้ เฮาก็ใช้ความหอมของดอกกระดังงาเนี่ย มากลั่นทำน้ำหอมพ่อง ทำน้ำมันระเหยพ่อง แล้วก็ เอาไปเป็นส่วนประกอบของยา ประเภทยาหอม ยาแก้ลมวิงเวียนเนี่ยเจ้า ขออวดก่อนว่าดอกสะบันงานี่นะ เปิ้นบ่ใช่มีแค่ความหอมและความงามอย่างเดียวนะเจ้า สักพ่องเปิ้นก็จะใช้ใบสะบันงาเจ้า สักพ่องเปิ้นก็ใช้เปลือกสะบันงาเอาไปต้มกิน เป็นยาขับปัสสาวะหรือขับเยี่ยวได้ดีเลยละเจ้า คนแต่ก่อนนะเจ้า เปิ้นก็จะใช้ดอกสะบันงาเนี่ยเอาไปทอดกับน้ำมันบะป๊าวก่อน จากนั้นก็เก็บน้ำมันบะป๊าวไว้ แล้วเอาไปตาผมเจ้า ผมเปิ้นตึงหอมตึงมีน้ำหนักเลื่อมแลดเลยเจ้า เอามาใจ๊ในก๋านประกอบอาหารก็ได้นะเจ้า โดยเอาดอกเนี่ยมาลนไฟ เพื่อเอาความหอมของเปิ้นอบขนม แล้วก็เอามาปรุงขนมหวาน โอ้ย ตึงเหมาะแต๊ๆ เจ้า คนเฮาถ้างามอย่างดอกสะบันงาก็ถ้าจะดีนะเจ้าเนาะ ตึงงาม ตึงหอม แล้วก็ตึงมีประโยชน์ นี่แหละเจ้า กระดังงา หรือดอกสะบันงา นะเจ้า